สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสันวันดีพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่บ่าวแก้วเป็นทางการแล้วจ้าเนาะจ้า
จ้า
มื้อแลง
มื้อแลงมีหมอลำมาครบงานตามประเพณี
มื้อแลงมีการครบงาน มีหมอลำเรื่องต่อก่อนจ้า เพชรพูนไซพี่น้อง เขาขึ้นมาฮอดไสแล้ว
คือว่ากายเส้นเหียงขึ้นมาแล้ว
โอ้ ใกล้สิฮอด
ใกล้สิฮอดปากซองแล้ว ใกล้สิฮอดปากซองแล้ว
จักหน่อยก็ฮอดแล้วเนาะ
ประมาณ โอ้ บ่ายๆ ก็คือสิ
โดย
เที่ยง
ก็แหละ ย่อเขาเขาเจ้าก็
ตอนนี้กำลัง
ตอนค่ำๆ ก่อนก็สิขึ้นนั่นวงพุ้นแหละพี่น้อง
จ้า
ก็รับแขกพี่น้อง รับแขกไทบ้านนี่แหละ
แม่ญาติพี่น้องในบ้านแล้วก็บ้านใกล้เคียง
โดย
อย่าลืมมาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็สิมีเอฟซีมาอยู่แต่ไทยอยู่กับบ่หลายเด้อพี่น้อง
นั่น
แม่นสองสามคนนี่แหละ จองบ้านพักให้เขาเจ้าแล้ว แต่บ่ฮู้เขาเจ้าจะมากี่โมง
เอาของกินมาให้ยาย
มาเลยเด้ เมื่อกี้นี่หอมมาก
เขาเจ้าอันเอารถมาเอง อ๋อ เขาเจ้าขี่รถลงมาเอง
อ๋อ แบบเจ๊จองห้องไว้ให้เพิ่นแล้วบ่
มื้ออื่น มื้อเช้าแล้ว มื้อเช้าใส่บาตรแล้วก็ผูกแขนนะจ๊ะเนาะ ผูกแขน
จ้า
เอามาก่อน
เลย
เก้าผม
ไปเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง
ไปพี่น้องไป
นี่ก็ร่วมเฮ็ดต้นนะมัน เขาเจ้ามีกล่องหมดสักกล่องเลย
มีกล่องหนึ่ง
มีกล่องหนึ่งเนาะจ้ะ
ต้น แต่ต้นก็ประมาณ 30-40 ต้นนี่แหละ เฮ็ดกล่องใหญ่ๆ พี่น้อง
เฮ็ดกล่องใหญ่ๆ เลยเนาะ
เฮ็ดกล่องใหญ่ๆ
ให้เพิ่นแบ่งกันญาติพี่น้องอยู่นั่นนะ ก็ยังว่าสิจดรายละเอียดต้นอยู่ ยังบ่
ป้า ตอนนี้บ่าวแก้วเพิ่นก็ยังรับแขกอยู่เนาะ
แม่น แขกกำลังหลั่งไหลมา
ไปเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในพี่น้อง
ไป ไปพี่น้องไป นำเพิ่นไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นตากล้องให้เจ๊อำราพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบคุณพี่บอมนะคะ ผูกแขนขึ้นบ้านใหม่บ่าวแก้ว วันเช้าซันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ครับ
แล้วก็ทุกคำอวยพรนั่นแหละที่อวยพรให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ครับ คนก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย คนแท้คนว่าพุ่น แม่เจ๊อำราก็มาพี่น้องเอ้ย มานั่งรับต้น
แก้วเอ้ย แม่นางเป็นคนมารับแนวโมเด้อพี่น้อง ต้นเขาเจ้าเฮ็ดร่วมนำกันหลายหลายพี่น้อง มื้อเว้นนี่ <laughs> ยังแปดอยู่ ตอนนี้เริ่มบกเริ่มเต็มแล้วพี่น้อง เริ่มเต็มแล้ว พุ้นแล้วก็เซินดัวพุ้นแล้วพี่น้อง ฮอดมื้อเช้านะจ๊ะ มื้อเช้าก็ผูกแขน ผูกแขนเจ้าของบ้าน ผูกแขนเจ้าภาพ แล้วก็ใส่บาตรพร้อมพี่น้อง ทางนี้ก็เฮ็ดข้าว ยังเตรียมของพี่น้อง มื้อแลงสิยาวคักๆ <laughs> ฮะ เฮาน่ะเตรียมมาลัยไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมตอนเตรียมไปมานั่งเผือว่าสิคักๆ โอ้ย มีบักมดแคนอยู่ผู้เดียวที่หน้าตาดีจังหันเหี่ยว ให้แล้วมันเสียดายมาลัย มันบ่หล่อ มันเฒ่าเว้ยเนาะ เฮ้ย อันนี้ก็ถาเบิ้งนี่นะว่า แต่หน้าตาเขาดีอยู่ ฮู้จักวงเขาอยู่ ตอนนี้กำลังเลยเซบังเหียงขึ้นมา กำลังเลยเซบังเหียงขึ้นมา เนาะ <laughs> บ่แม่นว่าค่ำแล้วยังกางบ่แล้วเด้เนาะ <laughs> อันนี้คุณแม่ประจำหมู่บ้านนี่พี่น้อง คุณแม่ประจำหมู่บ้าน ก็ญาติเขาบ่าวแก้วนี่แหละ เขาเจ้าก็นั่งกินข้าวปุ้นแล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดงัวพี่น้อง เฮ็ดงัว มื้อวานเฮ็ดหมูเนาะ มื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้น เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า
ครับ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย สุหม่องสุบ่อนพี่น้องเนาะ ได้ห่อบ่ <laughs> สบายดีจ้า สบายดี
ไปเบิ่งทางหลังครัวพี่น้อง ไปเบิ่งด้านหลังนะจ๊ะ ส่วนหลังครัวก็เต็มนะจ๊ะ เออ บ่ยาก ค่อยบ่ยาก ค่อยแต่ง มาสำรวจหลังครัวก่อนพี่น้อง มาสำรวจหลังครัวก่อน เอิ้นกูได้น้อยมึงกะ ก็สิมีแกงหมากกระถินใส่ส้มตำพี่น้อง เชิญแซ่บ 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 มาเบิ่งด้านหลังมีไผมาแน่ ในเฮือนนางนะยังบ่ทันมีไผมาพี่น้อง เขายายรุ่นยายรวยบ่ทันมาเนาะ แม่น้องทำก็กำลังสิมา มาแต่พี่สะใภ้นางก่อนเนาะ มีทอดปลา อันนี้คือ ลวกเส้น ไปนะ หน้าเวทีเตรียมเงินเพิ่มเพื่อนี่เด้อค่ะเด้อ <laughs>
ไห้แต่ผู้เดียว ไห้แต่ผู้เดียวว่าจะเพลงหนึ่งไห้สี่เทื่อ
<laughs> เอ้า ผู้อื่นก็มีแต่ผู้เฒ่าๆ เขาสิไห้ก็เสียดายเนาะ เออ
แล้วมีใครบางอย่างฉบับนี้
โอ้ย พระเอกแล้วเนาะ ผู้บ่าวแล้วเนาะ โอ้ สอนใจ ตอนนี้มาฮอด มาเลยเซบังเฮียงแล้วนะ แม่น ทางนี้จะเป็นหม่องล้างถ้วยล้างจานพี่น้อง ไป แม่นอีหลี ไปใกล้ผู้ใดแค่เขาก็เมือเอ้ย เขาหนีเบิด เออ เขาสิว่ามันมาตายเพราะบ่ถือเงินนะ เขาสิว่า
ว่าสิมาป้อนผู้บ่าวก็บ่ถือเงินบ่
เออ ตำหยังเฮ้ย
ตำเห็ด
อ๋อ เห็ดซุปเห็ด
ซุปเห็ด ใส่ผ้าขาวเพล
เตรียม เออ หลังจากนี้ก็เตรียมข้าวเพลกันเนาะ เตรียมข้าว เตรียมผ้าเพลกันนะพี่น้อง
ตับ ตับ ตับ
ตับไปเฮ็ดตับเพลบ่
เออ
บ่ให้เขามาซอยเฮ็ดเบิดแล้วบ่
เขาก็มาทากูว่ากูเอาไว้ กูเอาไว้ กูว่าอยู่ กูให้แม่ของไทยเอาไว้
เฮ็ดก้อยดิบพี่น้อง ทำเป็นก้อยดิบ งานบ้านเฮาก็จะประมาณนี้พี่น้อง ซอยกัน คนละไม้ละมือนะจ๊ะ ได้อยู่เมื่อคืนไง
ได้ 20,000
ได้ 20,000 กูดีกว่ามึงเฮ้ย กูออกจากเบิ่งมึงแล้วกูมาเล่นไพ่เขาอีกจุด
ได้เลย
ได้ <laughs> ได้กูผู้เดียว ผู้อื่นเสียเบิด
โอ้ย ที่ว่ากินกระเทย
ไอ้บางนู้นนั่นตู้เย็นตัวนั้นนะนะ
สิมากินข้าวกับบันผีเสื้อสมุทรก่อน
มึงก็เปลี่ยนคำว่า
พี่สาวนางก็มาแล้วจ้า มื้อแลงจังยาวนางว่ามื้อแลงสิยาวสุดๆ จ้า สิยาวเต็มที่
ยาวนำกัน ยาวนำกัน
<laughs> แขกเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง ตั้งแต่เช้าพุ้นละ มื้อนี้ก็สิเบิดมื้อนะพี่น้อง แต่เช้ายันค่ำ ยันดึก ส่วนบ่าวแก้วเพิ่นก็ยืนรับแขกอยู่นี่พี่น้อง มีแต่ที่แจ้งแล้ว สวัสดีจ้า แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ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  คุณแม่นางนะมาแต่เมื่อคืนเด้อพี่น้อง มาแต่คืนนี่นะ ของชำร่วยก็จะเป็นขนมพี่น้อง ก็จะเป็นขนมประมาณนี้นะจ๊ะ ที่ใส่ถุงแบบอย่างดีนะ เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว หลวงพ่อเพิ่นขึ้นมาเพลจักองค์ เก้าองค์เนาะ เก้าองค์ ยาพ่อเก้าองค์พี่น้อง หลวงพี่ ยาพ่อยาท่านเก้าองค์ นั่งกินข้าวแล้วแล้วพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเขานางสีก็มาพี่น้อง เดี๋ยวเขานางสี เขาเบาเอื้อนะจ๊ะ ว่าแต่มีงานพี่น้องบ้านนางนะ ว่าแต่มีงาน มีโลดวงไฮโล วงไพ่ หลายคนก็สิว่าเถื่อนเนาะ แม่นยอมรับอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าจะมีงานบุญหยังก็แล้วแต่ ต้องมีวงไฮโล แล้วก็วงไพ่ การพนันจ้า การพนันการดื่มอันดับหนึ่งของโลก สิว่าละก็ได้ ก็บ่ได้ว่าบ้านตัวเองดีดอกพี่น้องเอ้ย ร้านขายของก็เต็มถนนพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปย่างเลาะเบิ่งนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า มาลาพาจากกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ